สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าจ้าวันนี้ที่ชนบทนะจ๊ะวันนี้เข้ามาที่บ้านก็เลยมา แนะนำต้นไม้นะคะเพราะว่าจะตัดแต่งเขานะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นก็โรคของเขาก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็ไม่ได้พ่นยาอะไรเลยนะคะ ตระกูลค้าค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะไม่ได้ตั้งกล้องค่ะ จัดว่าเป็นไม้มงคลนะคะไม้มงคล นอกจากว่าไม้ประดับแล้วนะคะไม้ประดับไม้มงคลแล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันทีละต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค้าคุ้มภัยนะคะค้าคุ้มภัยลักษณะต้นของเขาก็จะ เรียวยาวนะคะเล็กเรียวยาวแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่อังให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นริ้วๆแบบนี้นะคะแล้วก็ปลายแหลมค่ะ ริ้วๆอย่างนี้เลยและด้านหลังของเขาตระกูลค้าส่วนใหญ่ด้านหลังก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูอย่างนี้นะคะแดงเลือดหมูเข้มๆ เห็นลายเขาไหม เห็นเหมือนต้นไม้ธรรมดานะคะแต่ว่าต้นไม้นี้คือมงคลมากๆเลยค่ะ เสริมโชคลาภแล้วก็คุ้มครองผู้ปลูกคุ้มครองปัดป้อง เรื่องภัยต่างๆที่ไม่ดีนะคะ เข้าบ้านนะคะ จะเล็กๆเรียวๆยาวๆแล้วก็แหลมๆแบบนี้ค่ะอันนี้ใบของเขาเสียหายเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มาตัดกันนะคะ ตัดออกเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปเสียดายนะคะ นี่นะคะเขาก็จะแตกกิ่งออกมาอย่างนี้นะคะ แตกออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกกอนะคะอันนี้คือค้าคุ้มภัยจะเป็นเง่าๆนะคะเป็นเง่าๆเป็นกกอค่ะ เราก็ขยายด้วยการแยกกอค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์มากๆใบเขาก็ไม่ใช่จะ เขาเรียกอะไรนะ อ่อนยุบยาบนะคะเขาก็จะตั้งๆแบบนี้เลยค่ะตั้งๆนะคะอันนี้คือค้าคุ้มภัยนะคะค้าคุ้มภัยกับพี่อังค่ะ ค่ะตัวนี้คือนกคุ้มนะคะนกคุ้ม เป็นไม้มงคลด้วยนะคะแล้วก็คนโบราณโบราณนี้เขาจะเลี้ยงเอาไว้เลยนะคะ ป้องกันอะไรได้มากมายความเชื่อนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลไม้ประดับนี่ค่ะใบของเขานะคะจะเป็นกลมๆปลายจะเรียวๆมนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโรคแล้วเนี่ยค่ะ ขออนุญาตนะคะเพราะว่าพี่อังก็เอามาเพื่อ ปกติแล้วคลิปของพี่อังก็คือเอามาเพื่อฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูต้นไม้ <coughs> ขอโทษค่ะเสียงไม่ค่อยดีแล้วอากาศหนาวแล้วค่ะ นี่ค่ะคล้ายๆนกนะคะปีกเขา ด้านหลังก็จะเป็นออกม่วงๆเหมือนกันนะคะ ม่วงจุดๆเห็นไหมคะ ม่วงจุดๆ ตามป่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เขาขึ้นเขาเป็นหัวนะคะ เป็นหัวแบบคล้ายๆเป็นไข่นะคะ แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอก็ได้ หรือว่าใช้ไข่เขาฝังก็ได้นะคะ อันนี้เป็นนกคุ้มนะคะ เห็นไหม แยกกอเต็มเลย พี่อังก็ยังไม่ได้ตัดมันเลย ยังไม่ได้ตัดแล้วก็ยังไม่ได้แยกกอ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อน เพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> ขออนุญาตค่ะ ตัวต่อมาจ้า ค้าหาง ค้านกยุงนะคะ อันนี้คือค้านกยุง ก็จะกลมๆเหมือนค้านนกคุ้มภัยนะคะ แต่เขาสวยมากๆค่ะ มีจำหน่ายตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปจะขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ นอกจากว่าเขาจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้วเขายังเป็นไม้ที่สวย เพราะฉะนั้นคนก็จะนิยมค่อนข้างมากนะคะ เดี๋ยวดูลักษณะหน้าใบเขาก่อนนะคะ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางสีแดง แล้วก็ขอบใบก็จะโค้งๆนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีลายที่เห็นเด่นชัดๆอย่างนี้เลยค่ะ ลายเขียวอ่อนตัดกับเขียวเข้ม สวยเนาะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังใบของเขาเนี่ยค่ะ ตระกูลค้านะคะ ก็จะเป็น นูนๆขึ้นมาตามใบนะคะ แล้วก็ไม่มีลายอะไรนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นนูนๆนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เลย สวยมากๆเลย แต่ว่าวันนี้น้องก็โทรมๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัดแต่งกันค่ะ ค้าขุนแผนค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่อังก็ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวจะใช้เวลายาวเกินนะคะ อันนี้เป็นค้าขุนแผนนะคะ ซึ่งสวยมากๆ ตามร้านขายต้นไม้นี่คือสุดฮอตสุดฮิตนะคะ ต้องมีนะคะ เพราะว่าคนนิยมมากๆ เอาไปประดับในที่ร่มก็ได้ เขาไม่ชอบแดดนะคะ ตระกูลค้า เพราะปกติเขาจะอยู่ในที่ลำไรเท่านั้นนะคะ หรือว่าอาศัยตามต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นลายๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเส้นๆๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นตระกูลค้าก็จะเป็นเลือดหมู นูนๆขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ คล้ายๆหางนกยูงไหมคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สวยมากๆเลย เวลาเขาแตกกอออกมานะคะ เป็นพุ่มๆใส่กระถางสวยๆ แล้วก็ตั้งในอาคาร มุมนั่งเล่น หรือคาเฟ่ หรือว่าสำนักงานนะคะ ของเขาก็จะเป็นกอๆแบบนี้ค่ะ เป็นกอๆแบบนี้เลย แยกกอนะคะ แล้วเขาก็จะแตกกอมาเยอะมากเลยค่ะ เยอะ อันนี้พี่อังก็หลายกอค่ะ ยังไม่ได้ขยายนะคะ เอาต้นเล็กๆมาให้ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวว่างๆก็จะไปขยายเขาแล้วค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ พี่อังขายถูกมากๆเลยค่ะ อันนี้ค้าขุนแผนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ตระกูลค้ากับพี่อัง4ต้นค่ะ 4อย่างนะคะ ค้าขุนแผน แล้วก็ค้านกคุ้มค่ะ ค้านกยูง และค้าคุ้มภัยค่ะ ถ้าเขาเป็นพุ่มๆเขาก็สวยนะคะ ค้าคุ้มภัยเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังขอให้สุขภาพ พลานามัยแข็งแรงแล้วก็ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีเงินใช้กันเยอะๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ